สวัสดีครับกับผมสิบเอกรณพีมากดีตำแหน่งครูฝึกทหารใหม่มณฑลทหารบกที่210ครับ สำหรับวันนี้เป็นวันแรกที่น้องๆทหารใหม่ได้ก้าวเข้ามาในรั้วของหน่วยฝึกทหารใหม่มณฑลทหารบกที่210หรือค่ายพระยอดเมืองขวางของเรานะครับซึ่งทางหน่วยฝึกทหารใหม่ได้ทำการเตรียมการต้อนรับน้องๆทหารใหม่และกิจกรรมต่างๆเพื่อให้น้องๆทหารใหม่ได้ปฏิบัติจะมีอะไรบ้างเชิญรับชมได้เลยครับ เดี๋ยวแถวแรกไปก่อนเลยนะครับแถวแรกครับพาไปเลย แถวแรกสถานี
น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อนายพิทักษ์ดวงสุวรรณครับ
บ้านอยู่ที่ไหน
บ้านอยู่ในเมือง
จับฉลากมาหรือสมัคร
จับมาครับ
วุฒิการศึกษา
ม.3 เลยครับ
2 ปีเต็มเลยครับ
ครับ
รับใช้ชาติ2 ปีครับภาคภูมิใจไหม
ภาคภูมิใจครับ
ต่อไปนะครับ ไม่มีอะไรหรอกนะ ก็มาปรับต่อไปก็จะเป็นสถานีที่4นะครับรับข้าวของเครื่องใช้ของพวกเรา ดูเลยครับ
ขอต้อนรับ น้องๆทุกคน ด้วยความยินดียิ่งนะครับที่จะเข้ามาเป็นน้องเล็กของ มณฑลทหารบกที่210ของเรา ก็จะอยู่ด้วยกัน ตามห่วงเวลาของแต่ละคนบางคนอาจจะ6 เดือนบางคนอาจจะ1 ปี หรือบางคนอาจจะครบ2 ปีก็แล้วแต่การที่ได้ เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ของแต่ละคนนะครับแล้วกลุ่มข้างเคียง ถ้ามีกิจกรรมร่วมกันก็จะได้รู้จักกันมากขึ้น และมีจะได้สะดวกในการ เรียนสะดวกในการสอบของเราทุกคน คนอ้วนพวกนี้พุงก็จะเริ่มหายนะ